สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ปักษ์หลังของเดือนเมษายนปี หกห้า นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนะ ช่องเมนะคะ ดูได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ วันเกิดนะคะ ก็แบ่งได้เลยนะ ทั้งทางตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ ไม่ฟิกซ์นะคะ เพราะว่าเป็นดวงทั่วไปอยู่แล้วเนาะ คุณจะดูราศีข้างเคียงด้วยก็ได้นะคะ อันไหนที่ดูจะเข้ากับดวงคุณมากที่สุดก็ยึดตามอันนั้นไปนะ ดวงทั่วไปก็อาจจะมีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะคะ อาจจะแม่นเป็นบางส่วนแบบนี้เนาะ ถ้าอยากดูตามสถานการณ์จริงก็ต้องดูส่วนตัวนะคะ แนะนำเป็นแบบนั้นนะ ช่วงนี้คิวส่วนตัวก็ประมาณไม่เกินสองวันนะคะ ไม่นานจนเกินไปนะ ถ้าเกิดคิวยาวกว่านั้นเมย์ก็จะปิดรับนะคะ เพราะว่าเข้าใจนะคะ แต่ละท่านก็อยากที่จะรีบดูเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายนะคะ จากการเปิดพลังงานของคุณ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยแฟนหรือว่าเป็นคู่สามีภรรยา ถ้าใครที่โสดสนิทนะ เมย์แนะนำให้ไปดูดวงคนโสดสนิทนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เลิกกันแล้วแบบเด็ดขาดนะคะ เมย์ก็มีดวงคนรอรักเก่าให้นะคะ แยกให้อยู่แล้วนะคะ อยากให้ดูดวงตามสถานะนะคะ มันถึงจะมีความแม่นยำที่สุดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของคุณพฤษภนะคะ สามใบข้างบนนะ พลังงานของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าคู่ของคุณนะคะ เช็คท้ายสำรับด้วยนะคะ มี The Lover มี The Chariot นะคะ มีไพ่ห้าดาบ แล้วก็มีเพชรบอลที่กลับหัวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเคยมีปัญหานะคะ มีอุปสรรคเข้ามา อาจจะไม่ใช่การเถียงกันระหว่างคุณสองคน ไม่ใช่เรื่องของการตั้งใจที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจแบบนั้น แต่อาจจะเป็นปัญหาภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วแต่เคสไปเนาะ แต่ปัจจุบันเมย์มองว่าพลังงานดีขึ้นนะคะ ไพ่ห้าดาบมันหมายถึงปัญหามันเบาลงมันจบลง หรือว่าถ้าเกิดว่ามีทะเลาะก็คือว่ามีฝ่ายหนึ่งที่ทิ้งดาบแล้วก็เดินหนีนะคะ คือไม่อยากจะมีข้อขัดแย้งต่อ มีไพ่ The Chariot ที่กลับหัวมงบอกว่ามันจะมีการปรับตัวนะคะ ช่องว่างระหว่างคุณสองคนเนี่ยความแตกต่างมันจะแคบลงนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงคู่รักที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย น่าจะมี plan ที่จะเดินทางมาหากันแบบนี้นะ ไพ่ The Lover กลับหัวนะคะ มีทางเลือกเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วก็ในช่วงของปักหลังเนี่ยจะมีการตัดสินใจเลือกได้นะคะ อะไรที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ของคุณ แต่อย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังเรื่องของ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เสน่ห์แรงเรื่องความเจ้าชู้ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการเอาแต่ใจการดื้อนะคะ การใจร้อนต้องระวังนะคะ ตรงนี้เนาะ นอกนั้นก็ดูดีนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของคุณพฤษภนะคะ มี The Fool ที่กลับหัวนะคะ มีไพ่สองเหรียญกลับหัวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจนะคะเอ่อแล้วก็มีห้าเหรียญขึ้นมาแบบกลับหัว เท่าที่เมย์มองดูมันมันเป็นเรื่องที่คุณพฤษภอาจจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณเนี่ยที่ต้องตัดสินใจอย่างที่เมย์บอกนะ มันมี Lover ขึ้นมากลับหัวด้วย ก็คือคุณน่าจะต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนที่มีอุปสรรคเข้ามาหรือว่ามีปัญหากันเนี่ย คุณต้องการในทิศทางความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหน น่าจะเป็นฝ่ายคุณที่เป็นฝ่ายได้เลือกอะค่ะนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะรอคุณตัดสินใจนะคะ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แล้วเมย์มองว่าถึงเดือนนี้นะคะ ปลายเดือนเนี่ยคุณคุณสามารถจะเลือกได้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ว่าคุณต้องการอะไร แต่ The Fool มาแล้ว The Fool หมายถึงการให้โอกาสกันใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การมีมุมมองที่เป็นแง่บวกมากขึ้นนะคะ เมย์มองว่า ประมาณ ท้ายๆเดือนเมษาเนี่ย คุณน่าจะตัดสินใจที่จะให้โอกาสคนรักได้ แต่ในช่วงของตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะ ในช่วงของสัปดาห์แรก อาจจะยังมีความสับสนที่ยังไม่ได้แน่ชัดนะคะ คุณอาจจะต้องการเวลา หรืออาจจะรอคอยสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ที่กว่าที่คุณจะตัดสินใจตรงนี้ได้นะ แต่อย่างไรก็ตามมันจะมีการได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ การให้โอกาส แล้วก็ปัญหาจะถูกแก้ไข นะ ช่องว่างระหว่างคุณสองคนจะแคบลงอย่างที่เมย์บอกนะคะ ไม่ว่าจะมีใครเป็นฝ่ายผิดหรือไม่ก็ตาม ไม่สำคัญ แต่ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคเนี่ยมันจะลดลงนะ มีไพ่ห้าเหรียญกลับหัวเนี่ยหมายถึงว่าถ้าที่ผ่านมามีฝ่ายหนึ่งที่คอยง้อคอยตามนะคะ คอยดูแลเอาใจใส่อยู่ตลอดนะ เอ่อ มันจะเป็นในทางกลับกันนะคะ ฝ่ายที่ไม่เคยง้อมาก่อนเนี่ยจะต้องกลับมาเป็นฝ่ายง้อบ้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่นะกับคู่ของคุณนะคะว่าเป็นคุณหรือเป็นเขาที่เคยเป็นฝ่ายตามง้อตลอดเนี่ย แต่ว่าพอในช่วงของปักหลังเมษาเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะที่อาจจะเป็นฝ่ายถูกง้อตลอดจะต้องกลับมาง้อบ้างนะ มันจะเป็นในทางกลับกันนะคะ ประมาณนี้นะ แต่เท่าที่มองดูอะคุณสองคนเนี่ยแนวโน้มนะยังได้ไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่าต้องให้เวลากันบ้างช่วงของอาทิตย์แรกนะคะ ทีนี้พลังงานเขาเนี่ยสามใบตรงนี้ดีหมดเลยนะคะ มี Ace of Cups มี The Magician แล้วก็มี King of Swords เขาเนี่ยชัดเจนมาตลอดนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็คือยิ่งชัดเจนไปอีกว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะของคุณสองคนมันกลับมาดีนะคะ อยากให้มันมีปาฏิหาริย์แห่งความรักเกิดขึ้น อยากย้อนเวลากลับไปให้ไม่มีข้อขัดแย้งหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามานะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีความพยายามที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ Magician มันหมายถึง magic มันหมายถึงสิ่งมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่เป็นความต้องการก็คือเป็นสิ่งที่เขาได้กระทำจริงๆนะคะทำเพื่อคุณนะ ก็เลยทำให้คุณอาจจะเปลี่ยนใจกลับมาให้โอกาสเขาได้นะคะ ประมาณนี้ อย่างไรก็ตามเมย์บอกเสมอว่าหน้าไพ่มันสลับข้างกันได้นะ มีไพ่ Ace of Cups ซึ่งหมายถึงความรักที่เป็นนิรันดร์นะคะ คนคนนี้มีความจริงใจแล้วก็มีความปรารถนาที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเนี่ยไปต่อกันแบบไม่มีที่สิ้นสุดก็คืออยากที่จะอยู่กับเราอยากที่จะแต่งงานอยากจะอยู่เป็นคู่กันไปตลอดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขา ตั้งใจที่จะให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาจะมอบให้คุณด้วยนะคะ ในช่วงของเมษายนตรงนี้เนาะพลังงานบวกมากนะคะ ก็ถ้าหน้าไพ่สลับข้างกันคุณก็สลับเอาเองได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บทสรุปนะคะ หรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของปักษ์หลังนะคะ เดือนเมษายน ไพ่ดีนะคะ เช็คใต้สำรับก่อนมี The World ขึ้นมากับหัวนะคะ มีราชินีถือดาบกับหัว มีสิบถ้วยกับหัว มีสี่ถ้วยกับหัวนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามีการปฏิเสธกันนะคะ มีสภาวะบางอย่าง เหตุการณ์บางอย่างทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีคนเกิดความรู้สึกท้อถอย แล้วก็รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่เคยมีความสุขชีวิตคู่ที่เคยมีความสุขอาจจะมีการสั่นคลอนเกิดขึ้น มีความรู้สึกไม่แน่ใจ แต่อย่างไรก็ตามไพ่ The World ที่กลับหัวบ่งบอกว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าความรักของคุณเนี่ยมันจบลงไปได้นะคะ ความรักยังคงอยู่นะ ค่ะ บทสรุปทั้งสามใบนะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยมาใบแรกหมายถึงคนที่รู้ใจตัวเองนะคะ คนที่ในที่สุดก็ได้เข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไร หรือว่าได้เข้าใจคู่ของตัวเองนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็มีการสื่อสารกัน ความรู้สึกก็จะเท่าๆกัน ก็จะเข้าใจกันได้นะคะ ในช่วงปักหลังนี้ มีไพ่ movement ก็คืออัศวินถือดาบนะคะ จะเห็นได้ว่ามีพลังงาน มีเหมือนมี passion เกิดขึ้นแบบอยากที่จะไปต่อ แล้วอยากจะช่วยกันแก้ไขสถานการณ์มันดีขึ้นโดยเร็วด้วยนะคะ จะเป็นการ เอ่อเมื่อตัดสินใจได้แล้วเนี่ย ก็คือต่อจากนั้นเนี่ยมันจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการจะพัฒนาความสัมพันธ์มี commitment หรือว่าคุณต้องการจะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆในครอบครัวเนี่ย มันก็จะทำได้ มีไพ่ The Strength ซึ่งหมายถึงความอดทนนะคะ ในที่นี้ก็หลายอย่าง อดทนที่จะฟันฝ่าอุปสรรค อดทนที่จะยอมให้กับคนรัก หรือว่าเอ่อเป็นไพ่แห่งการยินยอมกันนะคะ รอมชอมกันได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ มีการลดให้กัน คือไพ่มันเหมือนกับเปรียบเปยอะค่ะ คือสิงโตเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงใช่ไหมปกติ แต่ไพ่ใบเนี้ยหน้าไพ่จะเห็นได้ว่านางฟ้าเนี่ยเหมือนกับเลี้ยงสิงโตเหมือนแมวเลย ก็คือเหมือนกับว่าเอ่อจากคนที่ไม่จำเป็นต้องยอมใคร แต่ก็ต้องมายอม เพราะว่ามันเกิดจากความรู้สึกรักนะคะ เราสามารถยอมให้กับคนที่เรารักได้เสมอ ดังนั้นเท่าที่เมย์ดูในบทสรุปแนวโน้มมันก็คือการ ได้ให้เวลากันแล้วก็รู้ใจตัวเอง แล้วก็มีการมาปรับความเข้าใจ เสร็จแล้วก็จะให้โอกาสกันนะคะ ก็จะมีการรอมชอมกันทั้งสองฝ่ายนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิดไพ่ในส่วนของไพ่ Oracle บ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คพลังงานนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าใครดูดวงส่วนตัวกับเมย์เนี่ย เมย์จะใช้ไพ่ Oracle ค่อนข้างที่จะเยอะเท่าๆกันกับไพ่ tarot เลย เพราะว่าไพ่ Oracle เนี่ยเขาจะสามารถตอบคำถามได้แบบลึกซึ้งนะคะ ตรงประเด็นได้นะ Attraction นะคะ Keep an open mind แล้วก็ wedding คุณสองคนนะคะยังมีความรู้สึกที่ตรงกัน ก็คือยังรู้สึกพอใจในตัวกันและกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในนะคะ ก็คือว่าต่อให้มีอุปสรรคมีปัญหาเนี่ยยังไงก็ยังมองกันและกันในแง่ดี แล้วก็ยังรักนะคะ ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน Keep an open mind ตรงนี้หมายถึงในจุดที่เป็นแม้กระทั่งจุดด้อยของอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ อีกฝ่ายก็ยังยินยอมยอมรับในสิ่งสิ่งนั้นได้ อย่างที่บอกว่ามันจะมีการรู้ใจตัวเอง แล้วก็มันจะมีการรอมชอมยินยอมให้กันและกันนะคะ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราอะรักเขาในแบบที่เขาเป็นนะ แล้วก็ wedding ก็หมายถึงการปรับความเข้าใจ การได้กลับมาอยู่ร่วมกัน หรือว่าถ้าใครยังไม่เคยมี commitment เลยก็คือหมายถึงการเปิดใจนะคะยอมรับในตัวคนที่เรากำลังคุยอยู่ด้วย แล้วก็ในที่สุดก็พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มันมี commitment ไปได้นะคะ ประมาณนี้นะ ก็เป็นพลังงานแนวโน้มที่เป็นบวกนะคะ ทั้งสามใบเลย เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Angel Answer นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นคำแนะนำนะคะ จากจักรวาล หรือว่าถ้าใครมีคำถามเนี่ยลองตั้งคำถามในใจได้ เผื่อหน้าไพ่จะตอบได้นะคะ No need to worry ไพ่ yes นะ ใครมีคำถามนะคำตอบคือใช่นะ แล้วก็ Abundance นะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณพฤษภนะคะ ในช่วงของปักษ์หลังนี้ Abundance คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ Angel Answer ก็คือ การได้ลงเอยแบบ Happy Ending อะนะคะ การมีทุกอย่างในแบบที่เราต้องการ ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงความรักโดยตรง ก็หมายถึงว่าในที่สุดก็ได้ความรักในแบบที่เราต้องการจริงๆ จากคนที่เราคิดถึงนะคะ หรือว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาเราอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่าในที่สุดครอบครัวมันก็มาในทิศทางที่เราต้องการนะคะ มีความอบอุ่น มีความเข้าใจกันไพ่ yes ก็หมายถึงการสมหวังนะคะ การได้ในสิ่งที่ เราอยากได้นะหรือว่าการถ้าเราเป็นฝ่ายไปง้อคนรักก็คือหมายถึงเขาจะตอบรับเราอย่างดีอะไรแบบนี้นะคะ No need to worry ก็หมายถึงไม่มีอะไรที่คุณจะต้องวิตกกังวลไปนะคะสิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วนะแล้วก็พลังงานดีๆแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่แค่ช่วงแค่ปักษ์หลังนะคะมันอาจจะอยู่ยาวไปเลยนะคะในตลอดทั้งปีนี้นะคะยังไงก็รับพลังงานบวกจากจักรวาลไว้ก่อนเลยนะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวพฤษภเองหรือว่าชาวสองที่เข้ามารับชมช่องเมเม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครรับชมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะคะรวมถึงถ้าใครชอบคลิปนี้เมย์ก็ฝากคุณกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะจะได้มีสมาชิกใหม่ๆเข้ามารับชมช่องเมเม่กันมากขึ้นนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับผู้อ่านนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ